ทำไม
มาม่ามีต้นไม้3ต้นป๊าป๊าซื้อมาเพิ่มอีก4ต้นรวมเป็นต้นไม้กี่ต้น
7ต้น
แล้วก็ เอาละนะมาม่ามีบ่อปลาหน้าบ้านมีปลาอยู่10ตัว ตายไป4ตัว คลอดลูกมาเพิ่มอีก5ตัว รวมกันเป็นกี่ตัว
1 1
อะไรอีกดีมีมาม่ามีลูกโป่ง8ลูก ให้น้องพีทไป3ลูก ให้แพรอีก3ลูกเหลือกี่ลูก
2
ต่อมานะมาม่ามีอะไรดีล่ะมีแมว5ตัว ป๊าป๊าให้เพิ่มอีก3ตัว พี่บีเอามาอีก3ตัวรวมกันเป็นกี่ตัว
1รวมกันเป็น6ตัว
ไม่ใช่
เหรอ
5เพิ่ม3เพิ่ม3
1 1
ถูกต้อง แล้วก็อะไรอีกดีล่ะ มาม่ามีกล้วย สี่ลูก ข้างบ้านให้มาอีก4รวมกันมีกล้วยกี่ลูก
ได้ไง
โอเคเก่งมาก